Rantau budal meminum arak bekonang, mengantar gadis pulang berdandan bidan, rokoknya putih, bajunya putih.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านอู่ช่างต๋องนะครับสุรินทร์วันนี้เราจะพามาชมเจ้า Kawasaki ZX หก อาร์ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมอู่ช่างต๋องสุรินทร์
ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่างต๋องสุรินทร์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูเจ้า Kawasaki ZX หก อาร์ ของช่างต๋องนะครับ ว่าแต่งโดยรวมจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ช่างต๋องพาดูของแต่งคร่าวๆกันได้เลยครับผม
อันดับแรกเลยครับ คือท่อครับ เป็นท่อ Akrapovic ปลายดาบ
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้ได้มา แปดพัน บาทครับ
แปดพันบาท
เป็น เป็นงานไทย
อันนี้สั่งซื้อมาจากช่องทางไหนครับผม
อ่า ตัวนี้มีเพื่อนแนะนำเป็นร้านของเพื่อนโดยตรงเลย
ร้านของเพื่อนโดยตรงเลยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูของแต่งชิ้นต่อไปเลยครับผม
ก็ชิ้นต่อไปก็มีชิวหน้าครับ
ชิวหน้านะครับ
เป็นชิวหน้า
นี่ชิวหน้านะเป็นของแบรนด์อะไรครับผม
อ่า แบรนด์ผมไม่รู้เหมือนกันครับตัวนี้
น่าน่าจะได้มาที่นอกโลกครับผมตัวนี้โอเคเดี๋ยวไปชิ้นต่อไปเลยครับ
ชิ้นต่อไปก็มีไฟเลี้ยว
ครับผมไฟเลี้ยวนะครับผม
ไฟเลี้ยวตาแมว
อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะสองฝั่ง อันนี้ได้มาเท่าไหร่ครับผม
อ่า ตัวนี้ได้มาสองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทเนาะ อันนี้สั่งซื้อจากที่ไหนครับ
อ่า สั่งซื้อจาก Lazada
Lazada โอเค ของดีคู่คนไทยนะครับ Lazada เดี๋ยวไปชิ้นต่อไปได้เลยครับ
ก็ชิ้นต่อไปก็ที่จับโทรศัพท์ครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ ต้องมี
ครับผม อันนี้เป็นที่จับโทรศัพท์นะครับ ได้มายังไงครับตัวนี้
Lazada เหมือนเดิมครับ
อ๋อ Lazada ครับ
ตัวนี้
ได้มาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ได้มา เก้าสิบเก้า บาทครับ ช่วงโปร
เฮ้ยเก้าสิบเก้าด้วย นี่นะครับ ของจับโทรศัพท์นะครับ ของที่ทุกคนต้องติดรถนะครับ สำหรับไบเกอร์ ไปดูไปดูชิ้นต่อไปกันเลยครับ
ชิ้นต่อไปเหรอครับ ชิ้นต่อไปก็มีสปูนขึ้นล้อ
อันนี้เป็นสปูนนะครับ ได้มาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้งานแปลงครับ ตัวนี้งานแปลง
ได้มาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ได้มาฟรีครับ งานแปลง
อ๋อ ได้มาฟรีนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นมีชิ้นไหนเพิ่มเติมไหมครับผม
ก็ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้แต่งรถ
อ๋อ
มาขับอย่างเดียว
อ่า ที่มาของการขับเจ้า Kawazaki คันนี้มายังไงครับผม
ก็ตอนแรกผมก็ขับ ซี บี หกห้าศูนย์ อยู่นะครับ แต่ว่าในการขับ ซี บี หกห้าศูนย์ พวกรอบพวกอะไรมัน มันไม่โอเคอะครับ
top speed ยังไม่ไหวใช่ไหมครับ
อ่าใช่ ผมก็เลยว่าจะกะว่าจะไปตัวพัน
อ๋อ
พอจะไปตัวพันปุ๊บแล้วมาเจอเจ้า ZX6R ตัวนี้ที่ออกมาตอนโฉมปีสิบเก้า
ปีสิบเก้า
ก็เลยถูกใจ แต่ก็ต้องยอมลดซีซีลงมาหน่อย แต่ได้แรงม้าเยอะกว่าเก่า
อืม ตัวนี้เป็นสปอร์ตด้วยนะพี่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ feeling การขับขี่
ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับ มีโหมดในการขับขี่หลายอย่าง ทำความเร็วได้ก็โอเคเลยครับ ตัวนี้
จากประสบการณ์ใช้งานจริงนี่พี่คิดว่าเจ้า Kawasaki ZX หก อาร์ นี่ตอบโจทย์กับพี่หรือยังครับผม
ก็ถามว่าตอบโจทย์หรือยังครับ ผมก็ขอจบแค่นี้แหละครับ
ขอจบแค่นี้เลยใช่ไหม
อ่า ขอจบแค่เจ้า Kawasaki ZX6R นี่แหละครับ
ไม่มีอัพซีซีเพิ่มแล้วใช่ไหมครับ
อ่า ไม่มีแล้วครับ
อืมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเจ้า ZX หก อาร์ เลยนะครับรถสปอร์ตหกร้อยซีซีนะครับคันนี้แล้วเคยขับขี่นี่เคยล้มแปะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรไหมครับ
อ่า ไม่มีครับ ก็คืออุบัติเหตุก็คือแค่จอดแล้วก็ล้มแปะเฉยๆ
ล้มแปะเฉยๆประมาณนี้เนาะอ่าอยากให้ช่างต๋องนะครับฝากข้อคิดให้กับน้องๆนะครับที่สนใจรถบิ๊กไบค์สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้ทำงานนะครับแล้วก็น้องๆที่ทำงานแล้ว
อ่า ก็ใครที่อยากเล่นบิ๊กไบค์ควรศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาให้ดี ชอบรุ่นไหนคิดก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ แล้วก็ในเรื่องขับขี่ ต้อง ต้องมั่นใจกับตัวเอง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ มาขับได้ อ่าไอ้นั้นผมไม่แนะนำนะครับ
อืมแล้วสำหรับน้องๆที่ไม่เคยขับรถมีคลัตช์มาก่อนนี่สามารถจะขับได้ไหมครับ
อืม ถามว่าขับได้ไหม มันก็ขับได้อยู่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้เทคนิคในการขับขี่ของบิ๊กไบค์
อืมแล้วในส่วนของอ่าเงินเดือนล่ะครับประมาณเท่าไหร่ถึงจะสามารถออกได้
เงินเดือนเหรอ เงินเดือน
เอาที่แนะนำ
หมื่น เงินเดือนหมื่นสองก็ออกได้แล้วครับ
สำหรับน้องๆที่
ทุกวันนี้
หมื่นสองเนาะ
อ่า
แต่
หมื่นสองหรือหมื่นห้า สองหมื่น
แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเงินเดือนของทุกคนเหลือพอใช้ในแต่ละเดือนหรือไม่เนาะ
ใช่ใช่ครับตรงนี้ต้องดูต้องวางแผนก่อนครับ
ใช่
ค่อยค่อยซื้อ หรือถ้าใครจะซื้อเงินสด แนะนำเลยครับ
เอ้ย <laughs> ก็คันนี้เคยขี่รับสาวมาไหมครับ
อ่าไม่ไม่ไม่เคยครับ
ครับผมก็ประมาณนี้เจ้า Kawasaki ZX หก อาร์ ของช่างต๋องนะครับโอ้ช่างต๋องสุรินทร์อยู่ที่อำเภอสังขะนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยเป็นรถ ZX หก อาร์ หกร้อยซีซีนะครับเป็นทรงสปอร์ตไม่ใช่ naked นะครับคันนี้ไมล์เท่าไหร่แล้วครับพี่
คันนี้ใหม่แค่หมื่น หมื่นสาม สามหมื่นหมื่นสาม
อันนี้เป็นปีสองพันสิบเก้าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับตัวนี้เป็นปีตัวสองพันสิบเก้า
นี่ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ช่างต๋องคล่อมให้ดูหน่อยครับ เดี๋ยวขี่วนให้ผมได้ไหมสักรอบ
คอม
นี่ก็จะเป็นฟีลลิ่งการขับขี่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะอ๋อ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันนะครับ จะเป็น Kawasaki ZX หก อาร์ ปี สองพันสิบเก้า ครับผมคันนี้ หล่อๆเลยนะครับ โอเค อันนี้มีโหมดอะไรบ้างพี่
ก็เรื่องโหมดผมก็ไม่ค่อยจะรู้เหมือนเขานะครับ เพราะว่า ก็โหมดก็มี
ดับเครื่อง
อ๋อดับเครื่อง
โอเค ก็จะให้พี่พี่เข้าดับเครื่องแล้วแนะนำโหมดเนี่ยไม่โหมดอะไรบ้างนะครับ
ก็โหมดก็มี low กับ full แต่เรื่องโหมดผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ แต่ในการขับขี่ผมก็จะจำเอา
ส่วนมากพี่ใช้โหมดไหนในการขับขี่
อ่าโหมดธรรมดาปกติอะครับ
ธรรมดาเนาะ
ประหยัดน้ำมันไว้ก่อน
นี่ <laughs> ประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้ก็เพิ่งหมื่นกว่าโลเนาะ
ใช่
รถมันกินน้ำมันไหมครับพี่คันนี้
ก็ สี่ร้อยกว่าโลขับไปกรุงเทพใช้นะ ใช้เงินเติมน้ำมันไปเก้าร้อยบาท
เก้าร้อยเนาะโอ้โหถือว่าประหยัดนะเนี่ย
ใช่
เปรียบเทียบกับรถธรรมดาเนาะมันก็ต่างกัน
ใช่
นี่นะครับประมาณนี้เลยเจ้า Kawazaki คันนี้ ถ้าใครอยากได้ก็ลองศึกษาข้อมูลก่อนเนาะ จะได้ไม่เสียใจเดี๋ยวนี้ก็มีรถมือสองเยอะแยะครับผม โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวให้ ช่างต๋องนะครับ แนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดได้รถบิ๊กไบค์มาเราควรทำยังไง What the fuck? ครับผมเมื่อกี้ก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับแบตของกล้องไม่พร้อมนะครับแบตหมดเดี๋ยวให้ช่างต๋องนะครับพาฟังเสียงเครื่องยนต์อีกสักครั้งหนึ่งเนาะ ไป ก็ประมาณนี้เนาะ ขอตัดได้ไหมพี่ ตัดเลยได้ไหม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ อ่า นี่นะครับเป็น Kawasaki ZX หก อาร์ นะครับผม ส่วนเอกสารใครอยากออกก็ไปศึกษาเองเนาะ
มาเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปดูธุรกิจผมอีกอย่างนึง
นะนี่นะครับธุรกิจนะครับ <laughs> จะไปดูธุรกิจของช่างต๋อง
นี่ก็คือ ไก่ไข่นะครับไก่ไข่ตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยตัว ก็จะไข่ได้ทุกวันวันละ หกสิบถึงแปดสิบฟองนะฮะ
โอ้โหนี่ไข่ไก่นะ นี่นะครับ รู้ได้ว่าเจ้าของแล้วเดินมาหาเลยนะ
เดี๋ยวจะไปดูธุรกิจอีกอย่างหนึ่งไหม
ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกอย่างกัน
มา พามาดูอีกอย่างหนึ่ง
ไป
กำลังขึ้น
คลิปดิบเลยครับ แต่คลิปนี้บอกเลยว่าเรียว ไม่มีการเตรียม <laughs> ไม่มีการเตรียมกันนะครับผม ถ่ายแบบเรียวๆเลย
ก็จะเป็นแบบอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงฮะปลูกผักแล้วก็
นี่
มีแจมนิดนึง มีแจมนิดนึง
ไอคลิป นี่ไฮไลท์นะครับ
สำหรับต้มต้มไก่ครับเอาไว้ต้มไก่ไก่ไข่
ต้มไก่โดยเฉพาะนะครับ
ผมพาไปดูร้านต่อว่า
คงจะเป็นไก่นี่นะ
ลงทุนร้านเปิด หมดไปเท่าไหร่เท่าไหร่
ไปตามช่างต๋องกันนะครับ
อ่าเข้ามา ก็ ร้านวันนี้ก็เพิ่งเปิดได้ประมาณ สามเดือนสามเดือนนะครับก็ มีแค่นี้ครับ
นี่นะครับ
คือแบบบ้านๆนะครับเปิด
มีน้ำมันนะ มีอุปกรณ์ นี่นะครับ รถที่มาเปลี่ยนยางใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ใช่ครับ
ประมาณนี้เลยนะครับ
ใช่
ก็ถ้าใครมีปัญหาเดินทางมาแถวสังขะนะครับผม ก็สามารถแวะมาที่ร้านช่างต๋องได้นะครับ เดี๋ยว ให้บอกพิกัดร้านหน่อยครับ
อ่าก็ ร้านตั้งอยู่ ตำบลสกาดนะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ก็ อยากปรึกษาเรื่องรถรถมีปัญหากับช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบปีถึงสิบห้าปีครับ
นี
อ่ารถทุกรุ่น
่
เคยฝึกเคยผ่านการซ่อมมาหมดแล้วครับถึงได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ได้
นี่นะครับสุดยอด
ก็มีปัญหาก็โทรมาเบอร์ผมก็ได้ครับศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เก้า หก เก้า สอง หนึ่ง
ครับผมก็ฝากร้านของอู่ช่างต๋องไว้ด้วยนะครับผม เซอร์วิสรถทุกประเภทเนาะ
ทุกประเภทครับทุกซีซีเครื่องตัดหญ้าเครื่อง
ครับผม
เลื่อยยนต์ทุกอย่างครับที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์
ครับผมก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องใช้ที่เอามาจากนอกโลกก็สามารถเอามา service ได้ที่นี่ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวให้พี่ต๋องปิดคลิปให้หน่อยครับ
ก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณช่างต๋องมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Leta lete mimpin baris ngarep dhewe, barisane menggok sepuni kok malah deprok. Rantau Kudel meminum arak bekonang, mengantar gadis pulang berdandan bidan, roknya putih, bajunya putih.
D J Topeng Remix.